สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะครับไอ้เหี้ย
ผม อาร์ตนะครับ
ผมนาย
เศรษฐี
พ่อง ผมเศรษฐีนะครับ
ผมคือ คุณนายร้านขายของชำนะครับ
มึงไปเปลี่ยน skin เลย
ไม่ครับไอ้เหี้ย
กูพูดถึงไอ้กล้องไม่ใช่มึงเปลี่ยน skin เลยมึง
ไปเลย
เอาไปทำไม
ไปเปลี่ยน skin เลย
มึงหนุ่มกับเพื่อนมึงไปเลย
ไปเลยไปไกลเลย
ก็ได้ไม่เปลี่ยนดีกว่า
ไม่เปลี่ยนเลยมึงเป็นลูกจ้างกู กูเป็นเศรษฐีหรือมึงจะเปลี่ยนเป็นอันนั้นก็ได้
เปลี่ยนเป็นกระตุ้ด
ไม่ใช่ เปลี่ยนไอ้คนพวกรับใช้เอาของกินมา
เอ้ยเจ้าของกินมาเลยไอ้สัตว์ฮะ
มีหนวด
ไอ้มึงปิดหัวซอมบี้เนี่ยปิดหัวซอมบี้เรียกไม่ regen
กูเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยก็ไม่ได้ตัดหนวดมา5 ปีแล้ว
ปิดไม่
กูเปิดแล้ว
บอย
ปิดเหี้ย
กูไม่ได้ตัดหนวดมา5
ควาย
ปี
เนี่ยมึงดูไอ้กล้อง
ไม่ได้ตัดหนวดมา5 ปี
เฮ้ยไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไอ้กล้องอยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงหันหลังมา
อยู่จุดเกิด
สักครู่เอ้ยแป๊บนึง อันนี้โฟกัส
ไม่ได้ตัดมา ไอ้
เฮ้ย
กูไอ้
เราเปลี่ยนทุกคนเราเปลี่ยนเป็น skin นี้ไหม
ไม่ต้องแล้วมันผ่านแล้ว
เป็นคนบ้า
กูเปลี่ยนดีกว่าวะ
คนติดคุกเปลี่ยนดีกว่าครับ เอาเด้ง
เปลี่ยนเป็น skin เหมือนไอ้กล้องอะ
ไอ้แปะยิ้ม
เอางอแปะยิ้มเหรอ งอแปะยิ้มเหรอ
โอเครอ
อ้าวทำไมเขา ไปอยู่
กูคือช่างแต่งรถ
ก็คือแปะยิ้ม
เฮ้ยเดี๋
กูคือช่างแต่งรถเขาละ เฮียเฮียแลกแลกแลกซัดชักกระตุก
ยวมึงดู skin กูแล้วกันถ้ากูเข้าไปแล้ว
ดูสกิ
มึงดู skin คอยดูว่าคุณจะหากูเรียนแบบ
กาย
ไอ้เหี้ย
ตี พี่ไก่มานานแล้วว่ะ
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนบ้าง
ไอ้ควาย
อยากตกตกกองข้างใต้อ่ะ
กูบอกแล้วเลือดกูไม่
ไอ้
เฮ้ยพวกเราไปป่าเห็ดกันเถอะ
เออ
มึงปิดหมอซอมบี้เลือดกูไม่ regen ไอ้ไฟ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ดู
ควายจริงๆเลย
กินในกล้องดู
เอ้ย
เฮ้ยมามามา
เป็นหัวเห็ดใช่ไหม
กอริลลาไก่พันธุ์
สวัสดี
กอริลลาล่ากอริลลาเฮ้ยไปป่าเห็ดกันไปสร้างบ้านเห็ด
อ่ะป่ะ
เอ้ย skin ใครใช้ skin
ไอ หัวแดงอยู่ไหนอะ
อัดยังเนี่ยมึงอัดยังอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยหนุ่มกอริลลา
ใครถามมึง
แปลกประหลาดใคร
ผม เดี๋ยว
ไอ้มึงเลิกเล่นกันเถอะ
เขาจะสัมภาษณ์แกวันนี้
อะไร จะตาย
กูบอกแล้วตบกันทำไมวะ
เขาจะสัมภาษณ์แก
สัมภาษณ์ว่า
ลงไปลงน้ำก่อน มานี่ห่วย มานี่เราจะมาสัมภาษณ์ใต้หู
กูเชื่อมึงเลยครับ
สัมภาษณ์ใต้เน็ตใต้เน็ต
เขาจะสัมภาษณ์คุณโอ้ยกดผิด ทำไมคุณต้องใส่ skin ใครคุณวะ
ไอ้ลุง
ฆ่าตัวเองตาย
ลุง
ทำไมแกครับ
ลิงมันกวนตีนครับกิน
ลงมาเร็ว ทำไมมึงต้องมีนมด้วย
นม
เฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ เออ
นี่แหละเทลรันเนอร์
อะ
มันสร้างเรือมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตามเรือไปแล้ว
กล้องอยู่ข้างหลังตากล้องอยู่ข้างหลัง
ตะกองลุย
ไอ้ตากล้องอยู่ข้างหลัง
กูหยุดไม่ได้อ่ะ ไอ้ตะกล้องลิง
เอากูลงไม่ได้ เอาลงละเยอะ
โดโดโด ไปแล้วกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีเรือตีเรือ
ไป
ตะกล้องหนี เฮ้ยมือป้องกันได้ว่ะ
ตากล้องหนี
ไปเดี๋ยว
ตะกล้องหนี
รออะไรครับรอ อะไรครับรออะไร
เฮ้ย เหี้ย
อะไร
ไอ้กล้องจะตายแล้ว
เดี๋ยวมึงอย่ามาตีกู
ไม่ได้ตี
ฆ่าสองคนเลย มึงจะมาเอาชีวิตรอดกันหรือจะฆ่ากันเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาฆ่ากูอีกนะเว้ย ฆ่ากูตีพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยพวกเราไปเกาะโน้นกัน
โอ้ยมันต้องออกเข้าหมายถึงเห็นกันเว้ย
เฮ้ยกูเจอแกะ
ไอ้ใคร เอ้ยเอาบัก
สวัสดีไม่ได้เจอกันนานตั้งอันหนึ่งวินาที
เอ้ยไปหากันนี่ ไปหากันที่หัวเห็ด
หัวหิน
เขาจะไปหัวหินเนี่ย
หัวหิน
ควาย
หัวเห็ด
เอาพวกแกไปไหนกันอ่ะ
กูอยู่จุดเกิดเนี่ยกูกำลังตัดไม้ครับเรืออยู่
เออฮะ
พวกขี่เรือยังตลาดจะเจ็บอยู่
อันหนึ่งอัน
ทำไม ไม้เขาไป40
ปลาก่อน
เอาเหี้ย
โอ้ย
ตัดได้ว่า
ไอ้ลุงหนวดเว้ย
ไอ้กล้องไอ้กูไม่รู้
ลิงกังฆาตกรมาแล้ว
ใครกินว่าใครให้กิน
เออคือมา นายพรานก็ อาเบะอย่าละไน
กินตัวกินตัว
โดนตีแน่เลย
ไอ้ไฟแดงเลยวะ
อะไรกูยังไม่ฆ่าลุงหนวดเลยลุงหนวดมาฆ่าผมทำไม
มันจมน้
ใคร ที่ตายวะ
ลุงหนวด ลุงหนวดจะไปไหน
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
ไอหัวขนมปัง
เขาเจอชื่อฉันแล้วคน
หัวข้างหลังไม่มีขนมปังด้วย หัวเหลี่ยม
สกินกูหายอ่ะ
พ่อครัวหัวเหลี่ยม
ไอ้ลิง ำน่าเกลียดกดก่อน
มัม เซฟมัมนะครับ
ไอ้ไฟมันตกใหญ่หมด
เฮ้ยพวกเราแข่งเรือกัน
แข่งเลีย
แข่งเรือ แข่งเรือแข่งเรือ
ไอ้เหี้ยรีบขึ้นต้นไม้ดีกว่าว่ะกูว่า
ใครมีกองคาบเนี่ย
ตรงนี้ไงไอ้เหี้ย
ตัว โจ
ผมชื่อเอก
โดดาลีเดอร์ เข้าแถวกัน
เฮ้ยเข้าแถวแล้ว รักก่อน